กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเปียโนก็จะมาเล่นเกม Minecraft Map เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้า อี พี สอง กันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะโน ตรงนี้นะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ ตรงนี้มันจะเป็นต้นไม้นะคะ แต่เปียโนเปลี่ยนให้มันเป็นบ้านแล้ว เพราะว่าเออ เพราะว่าเปียโนไม่มีบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่กล่องนะ เปียโนก็ย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาตรงนี้กล่องกล่องครับก็ย้ายตรงนี้แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ ต้องผลิตหินตรงนี้ เปียโนก็ย้ายมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เปียโนก็ทำฟาร์มไก่นะ อี พี แรกที่เปียโนไปหาไก่ นี่ฟาร์มไก่ อาจจะค้างๆก็ขออภัยนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นฟาร์มน้องหมามั้งไม่รู้อะ ฟาร์มอะไรเปียโนทำเพื่อทำทำทำให้มันมีสัตว์แล้วเอาไปฆ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงปลูกสลัด แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีได้ไหม ตรงนี้ก็เป็นที่เดินเล่นนะคะ แต่เปียโนวันๆนะไม่ได้ทำอะไรไปโรงเรียนไปสอบ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นไม้ และเปียโนก็จะไปเกาะตรงนี้เปียโนสร้างไว้แล้วนะ เปียโนไม่ได้ไม่ได้ขี้โกงนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นไม่เอาชีวิตรอดนะ เปียโนไม่ได้ขี้โกง สวัสดีเจ้าไก่ เดี๋ยวเราไปเกาะนู้นกันเลย ก่อนนี้มีแกะ น่าจะมีเตียงนอนปะ น่าจะมีเตียงนอนนะ โอ้เขาให้ขนแกะมา ตามที่เปียโนบอกนะคะ มันมีไข่หมู ไข่น้องแกะ แล้วก็ไข่น้องสุนัขนั่นเอง นี่เอาเอาแค่นี้แหละ เราเอาแค่นี้นะคะ เราไม่เอาเยอะ ว่าเราต้องต่อทางไปเกาะนู้นเกาะนั้น แล้วก็ไปสู้กับไปสู้กับตัวอะไรก็ได้นะคะ มา อ่า หลายๆตัว น่าจะไปสู้กับเดอะพิกหมูปะ ใช่ค่ะ เราต้องไปสู้กับพิกหมูนะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขอโอ้ภัยเป็นอย่างยิ่ง เปียโนก็จะได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเปียโนก็มาสปาวน้องกันเลย เป็นไข่น้อง เองนะคะเปียโนไม่ได้ปลูก ได้น้องปลาแล้วเย่ บ๊ายบายนะ ต่อไปเราก็จะมาเอาตัวต่อไปก็คือ ปิดหู แต่ทุกคนไม่ให้อะไรเลยวะ ให้เยอะเกิน ต่อไปน้องไก่ของเรานั่นเอง ใส่ได้ไม่ใช่ ที่จริงเจโนอยากได้แกะ โอ้ย ไปเลยแกะ เราได้แล้วค่ะทุกคนแต่เราไม่มีต้นไม้ เราก็จะไปปลูกต้นไม้ ไม่ได้ปลูกต่อไปเราไปตัดต้นไม้กัน งั้นก็จะ โอ้โห นี่ค่ะทุกคนเป็นได้แล้ว เย่ได้เตียงนอนแล้วค่ะทุกคนไม่ได้ยินก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเจโนก็จะไปต่ออุ้ยตรงนั้นมีฟาร์มด้วย มองไม่ได้ไง ไป ออกไปเลย ไป โอ้ ไปนี้แล้วอันนี้เหรอ เรามีอาหารกินอยู่แล้วเนาะ ไข่ เย่ ไปเจโนก็จะต่อไป ต่อไปแบบ ไปตรงนั้นดีกว่าอืมอืม ขอ ต่อไปทางนี้เจโนขอต่อไปทางนี้ก่อนนะ อันนี้ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เนี่ยค่ะ ก็เหตุผลนะคะเป็นอะไรนะคะจะเป็นอะไรนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เปียโนนะคะ ตกลงไปนะคะ เปียโนก็ใช้เวลาซ่อมมานี้นะคะ จนรู้ไหมจนอะไร จนค่ำเลยค่ะ นี่กว่าจะสร้างเสร็จ เอาไปไม่ได้ ต้องค่อยๆไป เอ่อ อันนี้เราจะมาเอาแค่ เอาแต่ชุด อู้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราเอาแค่นี้พอ โอเคค่ะ แล้วก็มาเลยนะคะ ไปเผาวันนั้นกันเลย อุ๊ย ลืมไปได้ ยังไง ฉันลืม ทำ เอา ข้างๆถึงขออภัย เป็นอย่างยี่ๆเอ้า what โอ้ได้ โอ้ทำผิด ข้างๆนิดนึงขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแคสเกม Free Fire นั่นเอง น่าจะได้ถ้าเผาแล้ว โอเค เอาไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ เผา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  อ่ะชิบหายเรียบร้อยแล้ว เผาด้วย ไม่ใช่อะไร เผา เอาไปเผาหมด เผาได้ไหม ไม่ได้ โอเคค่ะ รอทองเผาเสร็จนะคะ ถ้ามีเสียงอภัยเอ่ยอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เออ ได้แล้วได้แล้ว เออได้ยัง ยังครับชุดยังไม่ได้ อืม รถใส่หมวก ไม่พอแน่ ไม่พอแน่ ตัวเอ็นชาร์จเป็นเคยเห็นอยู่ตรงไหนวะ น่าจะตรงนั้นหรือเปล่า แต่เราเลเวลไม่ถึงนะ เลเวลถึงยัง ได้ยัง ได้หรือยังเหลืออีกสามก้อน เออไม่ได้นะทุกคนเราต้องไปขุดใหม่ แกะ มันจะไม่พอได้ยังไง ไอรอน อืมเหลืออยู่นี่ โอ้ นี่ไงเพชร กลับบ้าน ค้าง ค้าง โอ้ นึกว่ามีคนโทรมา ที่แท้มันค้างเพราะติดอันนั้นนี่เอง ไม่ยิน ไม่ได้ยินเสียงก็ ขอโทษเป็นอย่างยิ่ง อ่ะ ไปเผา เผาให้หมด เผาไม่ได้อะ ต้องไปตัดไม้อีกแล้ว ทุกคน คลิปต่อไปเบโนจะไปตรงนั้นนะ ที่มันมีหัวฟักทองใช่ป่ะนะ ทุกคน เบโนก็จะไปเกาะตรงข้างหลังนั้นนะคะ น่าจะแบบเป็นเกาะแอปเปิลหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเคค่ะ เราก็ตัดไปที่ทำเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ มันน่าจะเสร็จแล้วนะคะ นี่ไงเสร็จแล้ว ได้หมวก อืม นี่คืออะไรอ่ะ น้ำเอาไว้ทำอะไร หมวกไอ ร้อน ใส่ตัวอะไรออกมารู้ ใส่ปะหมวกเอ้ย ที่ขุด เอาขึ้นมา เออตัวเพนยา ได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเอาโต๊ะอินชาร์ตเอง จะไปยังไงวะ เราจะทำเอง โต๊ะอินชาร์ต ต่อไปนี่แหละ โอเคนะคะ เป็นเราจะตัดไปที่ต่อแล้วนะคะ ต่อเสร็จไม่ใช่ต่อแล้ว ขออภัย โอเคค่ะ ไปเออไปเราก็สร้างอันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่ เปียโนอาจจะเปลี่ยนเป็นเกมโหมดศูนย์นะคะ เพราะว่าเปียโน ขี้เกียจทำ นี่ค่ะ เราก็จะมาเป็นโลกเนเจอร์นะคะ เปียโนสัญญานะคะ เปียโนจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ ในตัว Enchant เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะ มาคราฟ ดาบของเรานะ ดาบ เรียบร้อยนี่เสร็จแล้ว ขอไปไปนะคะไป เออเออเออไม่ฟัง โอ้ holy fuck แต่นะคะเป็นน้องก็จะไปก่อนนั้นกันเลยไปก่อนนั้นกันเลย ไม่นะคะเราเล่นนะคะเป็นนะคะก็จะจบคลิปแค่นี้นะคะเพราะว่าคลิปสั้นคลิปยาวก็ขอไว้ด้วยนะคะวันนี้นะคะเป็นน้องก็ขอลาไปก่อน โอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เปียโนด้วยนะคะเพื่อไม่ได้ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเปียโนนั่นเอง วันนี้นะคะเปียโนก็ขอลาไปก่อนนั่นเอง สวัสดีค่ะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่เลยนะคะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะต่อไปนะคะเปียโนก็จะไปก่อนนู้นเห็นไหมนะคะข้างหลังอะ และคลิปสุดท้ายเปียโนก็จะไป ไม่ใช่นะคะคลิปต่อไปเปียโนก็จะไปเกาะฟักทองต่อไปก็จะไปเกาะ เกาะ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  ไปก่อนแล้วก็ไปเก็บไฟแล้วก็ไปฆ่าไอ้พวกอะไร นะคะวันนี้นะคะเป็นก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย